สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมทันข่าวเวลา 15 นาฬิกากันสักครู่ค่ะ กองทัพเรือออกแถลงการเรื่องสื่อกัมพูชาให้ข่าวเท็จ กรณีที่กล่าวหาเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยล่วงละเมิดแรงงานชาวกัมพูชาที่หลบหนีเข้าเมือง กองทัพเรือออกแถลงการถึงกรณีที่สำนักข่าวเกาะสันติภาพของกัมพูชา รายงานกล่าวหาเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยทำร้ายร่างกายข่มขู่รีดทรัพย์และล่วงละเมิดแรงงานชาวกัมพูชาที่หลบหนีเข้าเมืองผ่านช่องทางธรรมชาติ บริเวณอำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี กองทัพเรือได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียดแล้ว ยืนยันว่าเป็นข้อมูลเท็จไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นอย่างแน่นอน การปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่กองทัพเรือเป็นไปตามกฎหมายไทย มาตรฐานสิทธิมนุษยชนสากลนอกจากนี้การปฏิบัติในการจับกุมเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารได้บูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงหลายส่วนและปฏิบัติการร่วมกันเป็นชุดทั้งนี้ยืนยันว่ากำลังพลทุกนายของฝ่ายไทยปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุภาพโปร่งใสและเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้หลบหนีเข้าเมืองทุกคนตามหลักสากลที่ได้รับการยอมรับกองทัพเรือขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลจากหน่วยงานของรัฐและขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนให้หลีกเลี่ยงการเผยแพร่ข่าวลวงที่อาจสร้างความเข้าใจผิดและสร้างความเสียหายโดยไม่จำเป็น นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมากลุ่มชาวจีนที่พักอาศัยอยู่ในแหล่งสแกมเมอร์เมืองชเวโกโกจังหวัดเมียวดีของเมียนมาซึ่งอยู่ตรงข้ามชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากต่างเก็บข้าวของสัมภาระอพยพหนีออกจากอาคารที่พักบางกลุ่มเดินหิ้วสัมภาระไปตามท้องถนนบางกลุ่มก็ขับรถยนต์รถจักรยานยนต์เพื่อออกจากพื้นที่เมืองชเวโกโกให้เร็วที่สุดทำให้ถนนสายต่างๆในเมืองชเวโกโกการจราจรติดขัดวุ่นวายเป็นอย่างมากสำหรับการแตกตื่นหลบหนีออกจากอาคารที่พักของกลุ่มชาวจีนที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายสแกมเมอร์ในครั้งนี้เนื่องจากกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือ BGF ออกมาประกาศจะเปิดปฏิบัติการปราบปรามกลุ่มสแกมเมอร์ในเมืองชเวโกโกอย่างเด็ดขาดและจริงจังเช่นเดียวกับที่เปิดปฏิบัติการใน KK Park ทั้งนี้ทางหน่วยงานด้านความมั่นคงของไทยและหน่วยทหารป้องกันชายแดนอย่างหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรได้เฝ้าระวังในพื้นที่แนวชายแดนแม่น้ำเมยอย่างเข้มงวดหวั่นกลุ่มชาวจีนจะหลบหนีทะลักข้ามชายแดนเข้ามาในเขตไทย
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียว ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บหนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
รับชมทันข่าวอีกครั้งเวลา 16 นาฬิกานะคะ ดูช่อง 5 กดหมายเลข 5 นะคะ สวัสดีค่ะ